Love chocolate chocolate for the soul. วันนี้สวัสดีค่ะ mastergay Passion Power Profit นะคะ พี่เก๋พามาทาน Chocolate Factory ที่หัวหินนะคะ มีทั้งอาหารแล้วก็มีทั้งขนม เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีอะไรให้เราทานบ้าง บอกแล้วว่าเราพามาอยู่ที่ The Chocolatefactory นะครับ ที่หัวหิน สาขาหัวหิน บรรยากาศเขาแต่งดีมาก เข้ากับบรรยากาศคริสต์มาสของเราเลยนะคะ ที่กำลังมา เข้ามาปั๊บ หอม smell good มากนะครับ เขามีทางขนมนะ chocolate say I'm sorry and thank you so much better words มาดูประวัติของช็อกโกแลตนะอ่าชอบจังเลยมีแต่ช็อกโกแลต I love chocolate I love chocolate I love chocolate โอ้โห ชอบสโลแกนอันนี้มากเลยนะครับ Money for life chocolate for the soul Money for life chocolate for the soul เขาบอกเลยว่าเงินสำหรับใช้ชีวิตนะครับ แต่ช็อกโกแลต มันมาจากจิตใจ จิตวิญญาณ วันนี้เรามาอยู่ใน Chocolate Factory นะครับอืมเป็นร้านร้านช็อกโกแลตที่พี่เก๋ชอบ เดี๋ยวเราลองมาชิมอาหารกันยังไม่เคยทานอาหารร้านนี้ว่าเป็นอย่างไร วันนี้สั่งพิซซ่าหน้า Parma ham กับ rocket กับอะไรนะซาลามี่นะนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เราสี่คนพอดีเลยเอ๊ะไม่ใช่ห้าคน เดี๋ยวเราแค่ชิมก่อนนะวันนี้ วันนี้ตอนนี้กินพิซซ่าหน้าพาร์มาแฮมนะ อืมโอเค โอเคนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็น best พิซซ่าแต่ภาพรวมก็โอเคก็เดี๋ยวพี่เก๋ทานชิมซุปนะชิมซุปเออแย่งโค้ชชามานะ <laughs> ชิมซุปหน่อย เป็นซุปข้นกุ้ง original ก็คือโอเคเข้มข้น อืม แต่วันนี้เรามาโฟกัสเรื่องของหวานเดี๋ยวเรามาตามติดเรื่องของหวานว่า ช็อกโกแลตเขาอร่อยแค่ไหนนะคะเพราะมันชื่อว่า chocolatefactory จะมากินพิซซ่าก็อาจจะไม่ใช่นะ แต่อันนี้ใช้ได้ลองสั่งช็อกโกแลต เขาไม่มีเมนูแต่อยากกินก็เลยบอกให้เขาทำช็อกโกแลตใส่กล้วยช็อกโกแลต banana นะเพราะพี่เป็นคนที่ชอบกินช็อกโกแลต banana เขามีแต่สตรอเบอรี่ banana แต่วันนี้อยากกินช็อกโกแลต banana ชอบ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 เพราะว่า ช็อกโกแลตเขาเข้มข้น แล้วก็กล้วยกล้วยก็คงธรรมดานะแต่ช็อกโกแลตบวกกล้วยเป็นเมนูเครื่องดื่มที่ชอบมาก อร่อย บิงซูช็อกโกแลตบิงซูนะครับ ช็อกโกแลตลาวา นะ พี่เป็นคนไม่ได้ชอบทานไอติมเออวานิลานะครับเลยเลือกสตรอเบอรี่เชอร์เบต อ่าทุกคนแจกจานแจกจานแจกจาน วันนี้ guest เราคือใครโค้ชชา
เดี๋ยวนี้หัวใจชาร์ปกลายเป็นช็อกโกแลตไปแล้วนะคะ
ค่ะเมื่อกี้เขาบอก money for life chocolate for the soul ว้าว มันช่างเข้ากับสโลแกนของเรายิ่งกระไรเออจะกินน้อยได้ยังไงช็อกโกแลตต้องกินเยอะๆว้าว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  วู
ต้องวิ่งเจ็ดโลป่าวะ
้ เออมา เดี๋ยวชิมให้เลยนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรพี่เก๋นะ
ทองหยิบทองหยอด
ให้คะแนนด้วยเลยนะคะ
ให้คะแนนเลยนะครับ
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ซื้อขนมเรียงกันห้าแพ็ค
หวานเข้มข้นมัน มันมีมันมีความมันอืม แอบเอาช็อกโกแลตด้วยนะครับ มันเป็นเนยไอ้มันเป็นนมด้วยนะ ฟินเวอร์ อย่างที่บอก สะใจใส่ไหมฮะ
ใส่เลย
อืมเย้ ใส่ให้หมด yes ปุ๊บไหลไหมไหลไหมลาวาไหลไหม ลาวานะครับอืม อืม ฟินเวอร์ ไอติมก็อร่อยช็อกโกแลต ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่คิดว่าไม่เข้ากันนะมันเข้ากัน
ให้คะแนนเท่าไหร่คะ
ว้าวเอาไปว้าว แปดแล้วกันแปดแปดแปด สุดยอดนะ ร้านนี้ก็เป็นบรรยากาศที่พี่เก๋ว่ามันมา cozy cozy chill ๆอ้าวสรุปนะคะวันนี้ ตกลงเรากินไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ พันแปด กินอาหารไปสองจานแค่นั้นนะคะมีแค่ซุปกับพิซซ่าแล้วก็นอกนั้นเป็นขนมอีกสองแต่ก็กินเครื่องดื่มกันเยอะหน่อยนะครับ ก็ตกเฉลี่ยแล้วหัวละประมาณสามร้อยเจ็ดสิบ โอเครับได้ไหมคะถ้ารับได้ก็มาเพราะว่า แนะนำพวกขนม อร่อยพวกเครื่องดื่มอร่อยเพราะมันเป็นช็อกโกแลตนะนะราคาก็ไม่ได้แพงมาก รับได้กับบรรยากาศแบบนี้การ service แบบนี้ นะพรีเมียมเอาง่ายๆพรีเมียม ราคาสมเหตุสมผลพี่เก๋ว่า make sense สำหรับ ช็อกโกแลต The Chocolate Factory มีหลายสาขานะคะไว้เดี๋ยวคราวหน้าไปเอ่อพัทยาไป ไปอะไรอะเขาใหญ่ก็จะมา compare with ให้ฟังแล้วกันนะว่า เราชอบที่ไหนมากกว่ากันแต่ที่นี่พี่ชอบบรรยากาศ เพราะมีกระจกล้อมรอบ นะบรรยากาศมีกระจกล้อมรอบแล้วยิ่งมาในช่วงนี้มีต้นคริสต์มาสด้วย บรรยากาศดีอาหารดี เพื่อนดี มันทำให้เรามีความสุขนะเพราะว่าพี่เก๋ พากินแต่ของอร่อยเพราะของอร่อยมันทำให้เรามีความสุขนะอย่าลืมถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งเราพบกันใหม่ที่ อี พี หน้า เจอกัน บ๊ายบาย